ไม่ มันเพิ่งเที่ยงเนี่ยแหละเพราะ
อ้าว
เพิ่งเข้าอยู่
สวัสดีคนเลยนะครับสวัสดีตอนเช้าครับ
แค่ตู้แช่ของบอก
เนี่ย
อันนี้ตู้ฟิตเนี่ย
โอ้
ตู้เก็บเป็ดนี่ไงหนูเปิดให้ดู
ดูเป็น
เป็ด
เอาสิ่งของผมอาหารเนาะ
ของสดแม่แค่
โอ้เป็นน้องอาหารกันนะคะตอนนี้
เพราะว่าไม่อยู่บ้าน
อืมเป็ดพี่เหลือเยอะไหมอะ
อยู่เยอะ
ไหน
เยอะอยู่
เยอะอยู่เยอะอยู่
โอ้หลายอยู่
เป็ดเยอะอยู่ ไม่อยู่บ้านเลยตัวนี้
เก็บของได้เยอะแยะมากมาย
อ้าวเบียร์บอกว่าปรับใหม่เป็นหกไม่ใช่บอก
สอง
มันยังสิบสองอยู่เลยเบียร์
มาเบี้ยว่าเบี้ยปั๊บหมุนลงเลยได้เหรอเอ้ย
ปรับหกปรับหกสิปรับมา
เบี้ยปั๊บเลยเหรอ
อืมพี่เพชรนะคะ
ปรับยัง แม่ดีไหมครัวค่อย
ดีค่ะดี
แต่มันจัดแบบเป็นระเบียบนั่นแหละเพราะว่า
ยังรก
โอ้มันก็แบบนี้แหละค่ะครัว
ของมันเยอะ
มันของเยอะ
กว้างหลายเหรอ
นี่ที่ล้างถ้วยเรียบร้อยนะคะนี่อันนี้เสื้อเชฟใช่ไหมนี่
เสื้อเชฟ
อันต้นรุ่น
อ่ามีหมวกด้วยหรือเปล่าคะ
มีแม่
เหี่ยวเลย
หมวกอยู่ไสกับบลู
ถ้าเหี่ยวคนหน้าอันบ้านบ้านไหน
อืม มีแก๊งวัยรุ่นมานอนเฝ้าบ้านให้
อืมใครอ๋อใครไอเหี่ยวนะบอ
ครับพี่เหี่ยวพี่เหี่ยว
พี่เหี่ยว ดูหมาดูบ้านถักตังไว้ให้ข้าวแกหมา
อืม
เป็นไงแม่ฉลองสองคืน
โอ้ค่ะ โอ้ก็สนุกอยู่ค่ะเมื่อเมื่อคืนนี้เขาก็ร้องอีก
ฮะ ได้ยินเสียงเพลงอยู่เมื่อคืนว่าจะไปแล้วไปไม่ไหว หลับ
เนี่ยรับตั้งแต่สองทุ่ม
เดี๋ยวค่อยจัดเดี๋ยวค่อยจัดที่บ้าน
หลับ
อ่ะ
นัด
เดี๋ยวค่อยจัดที่บ้านหนู เดี๋ยวก่อนแต่ยังไม่รู้ว่าไหน
อืม
นี่ต้องรอคนนี้นี่
เอาพร้อมก่อน
เออรอคนนี้นี่รอพร้อมก่อน
ใช่
เออเป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำให้กินก่อน พ่อกินกาแฟปะ
โอ้ตู้เย็นก็เราก็เหมือนจัง
นี่แม่ดู เปิดตรงนี้ได้เด้
อ๋อกดแล้วก็มาเปิดเองเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
ไม่ไม่อันนี้ อันนี้ถ้า
พัก
อันนี้ถ้าเปิดเปิดแข็ง
ใช่พักเขาแล้ว
อืมเดี๋ยวปีจัด
อืม
ถ้าจะเปิด
ไหม
ถ้าเราไม่อยากเปิดแล้วก็กดตรงนี้เนาะ
โอ้โห
ใช่ถ้าเราจะเอาน้ำเราก็เปิดตรงนี้
แกงตำบ่
โอ้ย
โอ
ที่ไหนเนี่ย้
เปิดตรงนี้
อ้าวความไปละ
แม่อะไรเอาน้ำส้มบอกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพ่อกินกาแฟปะไอ้กินกาแฟพ่อวะ
โถโถ
นี่อยู่ในกล่องยังไม่ได้แจ้งนะ
ไม่แช่บ่
เอาให้แกรถไปแช่ก่อนนะ
ไหนล่ะ
มันเย็นอยู่แล้ว
นี่แหละกล่องข้างบนอ่ะ
มันเย็นอยู่
อืมไปเอ็มร้อยมี
ยังไม่ได้ซื้อปีใหม่อะไรให้ใคร
ไอ้บอยไปไหนด้วย
โอ้ขอบคุณค่ะ
เลย
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ได้ซื้อของขวัญปีใหม่อะไรให้ใครเลยหลับ
แม่เราว่าจะไปจะจัดฉลากยังไม่ไปซื้อของอะไรเลยยัง
เออ
เอาไว้คนละ
ฉลากเอา
แม่เราจะจับฉลากกันนะ
อืมเดี๋ยวแม่ก็จะอาบมาร่วมก็ได้
เออ เท่าไหร่ก็ได้ เอาขำๆเนาะเวียเนาะ
พอได้จับ
อืม
เออ
นี่ละ
อืม
บอบอแต่ขำไม่ได้แล้วงานนี้ค่อยไม่ยอม
จับฉลาก
<laughs> ต้องร้อยเก้าสิบเก้าขึ้นไป
อ่า
จับได้โซดาไหม
จับได้โซดา
โซดาขวดละห้าบาทวะ
ใครใครใครซื้อ ใครใครซื้อโซดาทำของขวัญ
อ๋อ บ้านเป็น.
จัดบ้านซาลีน่าหนูนาจัดเล่นๆกัน
ไปจับเล่นๆ จับเล่น
อ๋อจัดแล้วเนาะ
ที่บ้าน อืม
ค่ะ
เดี๋ยวที่บ้านนี้ก็จัดอีกเนี่ย
อันอันนั้นขึ้นปีใหม่ บ้านหนูนาเนี่ย
อืม
อันนี้ขึ้น เอ้ย อันนั้นปีเก่าเออ
ๆปีใหม่อืม
ขึ้นปีใหม่ อันนี้ก็ขึ้นปีใหม่อีก แต่ไม่รู้คนเนี้ยพร้อมวันไหนเนี่ย
อืม
กลับมาวันไหนเนี่ย แต่ว่าก็อยากจะจัดวันที่สามที่สี่เนาะเคซี่จะมา
ก็รอให้ครบแล้วค่อยจัดค่ะ
เหรอ อืมใช่
มันจะได้ม่วนม่วนๆกันหลาย
อืม
ๆ ท่านหลาย ๆ คน
ใช่ต่างคนต่างติดภารกิจไปนู่นไปนี่
แมน ตอน ตอนนี้ต่างคนต่าง ต่างกินที่บ้าน
กลับไปไปเยี่ยมบ้าน
อืมครับ
เราไปตั้งแต่วันไหนนะ
จันทร์ที่ผ่านมา
วันจันทร์ที่ผ่านมาเพิ่งกลับมาบ้านวันนี้ไปข้ามปี
อื ม เห็นอยู่
วันนี้วันอะไรเนี่ย วันนี้วันนี้วัน
วันนี้วันอะไร
วันเสาร์ป่ะ
บอลนกก็ไปด้วยเนาะ
วันอาทิตย์ พี่นกไปด้วยแม่ พี่นกไปด้วย พี่นกไม่อยากกลับบ้านเด้อ
พี่นกไม่อยากกลับ
เอาตัวสาวแล้วบอกบ่าวนกน่ะ หาให้แกหน่อย
บอก อ่านี่อีกอันหนึ่งขนม
โอ้ยแม่ไม่ได้ถือเลยผมเป็นพวงเลย
เอาใส่กระเป๋าเอาถือไว้ให้เลย
เดี๋ยวกองไว้ก่อน
เอากองไว้ก่อนเอาวาง
เอาวางก่อนก็ได้
เออเดี๋ยวจะค่อยเอา
ก่อน
เดี๋ยวไม่ค่อยหิ้วเอา ขอบคุณค่ะ
อืม
อะไรหน้านี่ขนมบอกข้าวเกรียบบอก
เออแซ่บได้ไหมนะ
ข้าวเกรียบปลา
โอ้เขาก็ทำได้ดีแท้เนาะ
ข้าวเกรียบปลา ข้าวเกรียบปลาอืมน้องค่อยก็เพิ่งฟื้นเนี่ย
เพิ่งตื่นให้พี่เบียร์ตื่น
บ่แต่ว่ากินกับเบิร์ดปลาไหนได้ไหมแต่เมื่อยเดินทางอะ
พี่เบียร์ เอาแม่นั่งก่อน
เหนื่อยเดินทาง
อืม
จ้าจ้า
เอ๊ะ
เมื่อย
เราเดินทางกินอะไรก็เนาะ
อืม อืมโอ้ยกินข้าวไม่ได้กินกันเลยนะพ่อ
มี
กินแต่กลับ
โอ้แม่ก็ยังไม่กินข้าว
ลดน้ำหนักลดน้ำหนัก
กินข้าวไม่ได้กินเลยนะไปโคราชไปหาพี่นิสาก็อยู่ร้านอาหาร
อืม
กินแต่
ตรงตรงที่เราไปนั่นเหรอนะ
ใช่ใช่ตรงที่เราไป
อืมไปถึงนี่เนาะ
ใช่ ตรงที่เราไปแล้วก็ไปนอนเขามีอีกที่หนึ่งที่เป็นโรงแรม
อืม
หาพี่นิสา เดี๋ยวแกก็จะมานี่
เดี๋ยวรอแกมาเราค่อยจัดนะ
ใช่
ก็เลยนั่น
แกจะมาวันไหนล่ะเนาะวันที่ก็แกแกมาเราก็ไม่ได้จัดอีกแหละ
เดี๋ยววันวันนี้หา
เพราะว่าแกก็ต้องรีบกลับ
อืม
อืมหรือยังไง
หืม
หรือจะแกจะอยู่ ต้องโทรไปถามแกก่อน
ไหนทาง
อืม ถามแกแล้วเราก็จะจัดกันที่บ้าน จัดกันข้างล่างเนี่ยแหละ ถ้าจัดข้างบนไม่ได้หรอกมั้งเต็ม
อืม
โอ้ข้างล่างอะเหมาะสุดแล้ว
นู่นนู่นแม่มีคนแอบมองเบียร์
ไม่อยู่ไรเมื่อ
เห็นปะมีคนแอบมอง
อืม ตัวเล็กนะเนาะ
อืม ไปด้วยนะน่ะแม่
หืม
ไปด้วยนะน่ะ
มันแอบมองเลย
หรอ ไม่เห่าเหรอวันนี้
นั่นน่ะ บ่เฮาบ่เฮาคุณแล้วบ่เฮา
มันแอบมองเลยไหน
โลขาซองสีแดงค่ะนั่นนั่นนั่น
นี่
เออพ่อเห็นปะ
ทางลงเห็นเล็กๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยายนี่ฮะ
มันเป็น
นี่
นั่นทักทายบอกว่าเฮาเฮา
เห่าแล้วบอก
เอาแล้ว
เอาเห่าแล้วค่ะเห่าเสียงอ้
อ่า
โอ้
าว
โอ้เออทักทายว่าไม่เห่าแล้วนั่น
นั่น
อืม
นั่นนั่นนั่น
เห่าแล้วนะคะ ทักทายเล็กๆค่ะ
นั่นส่งเสียอย่าอย่าอย่าเด้ออย่าเด้อ
โดนเลยมาทีนี้
พ่อเปามีนี่เด้อเจ้าโดนเด้อ
ว่าเก่งซะด้วย
ว่าจะคุยด้วยเว้ย
ทักทายเก่งทักทายเก่ง
อะไรนี่พี่
เออ ขนมปังกินเลย
อืม
อืมขอบคุณนะคะ ยังไม่ได้ซื้ออะไรให้เลยนะพ่อนะ
โอ้ยไม่เป็นไร
ตื่นก็
แล้วก็มาอวยพรวันปีใหม่
โอ้ยแม่จอบหนู คิ้วก็ยังไม่มีเพิ่งตื่น
วันปีใหม่นะขอให้นัดจงมีแต่ความสุขนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้กิจการเฮงๆ ปังๆรวยๆนะคะ
ครับสาธุครับ
บาเบียก็เหมือนกันค่ะ
ครับ ขอบคุณนะแม่
ขอให้เพลงเอ่อสามสลึงนะคะถึงล้านวิวเลยนะคะ
ขอบคุณครับ ครับ
สาธุครับ
ให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ
ครับ
คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปจ้า
สาธุครับ
สาธุ เบียเบียก็ขอให้ให้พ่อให้แม่มีความสุขหลายๆเด้อครับขอให้ร่างกายแข็งแรง
ค่ะจ้า
ขอให้รวยๆ ขอให้มีแต่สิ่งเข้ามาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อครับ
คร
ครับ
ับสาธุสาธุสาธุ
ขอให้แม่ปังปังๆยอดถึงแสนซับเร็วๆเด้อแม่เด้อ
ขอบคุณค่ะนะ
งั้นไม่น่าจัดให้
ฮะ
ขอบคุณค่ะถือว่าคลิปนี้
หน่อยนะเบ
ฮะ
เอาอะไรมาให้
นะคะก็ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเรากกอกด้วยนะคะ
อะอะไรมาให้ เบียร์อะไรมาให้
จ้าสวัสดีค่ะ
อีหยังวะไปเอาอีหยังวะค่อยลงคลิปลงแล้วเจ้าจะเอาอีหยังมาให้ เดี๋ยวก็
มาเบเอาผู้เดียว
อัดนะ เออเอาผู้เดียวบ่
อืมเอาลงแล้ว
นู่นไปเห่าหน้าบ้านอีกแล้วไอ้ไฟถอดไฟนี่
ไม่ค่อยท้อมันทำนั่นหรอก
ไฟปีใหม่
หลอดเล็กๆยังไม่มากินไฟ
ไฟเล็กๆ เปิดทั้งคืน ว่าจะเปิดร้านกาแฟอยู่
อืม
ว่าจะทำ
เหมาะกันนะ
เอ้ยทำได้ทำทำให้มันสวย
เซฟ เซฟทำคนเดียวไม่ไหวแล้วเนาะ
เจ็บค่ะ
ไม่ไม่หนูทำเองไม่หนูเห็นที่เขาทำร้านกาแฟทำสวนเนี่ยไงเดี๋ยวจะต้องขอที่แม่พี่นกข้างหลังนี่ปลูกดอกไม้ ข้ามทำสะพานข้าม
อืมทำไก่ไปเนาะน้อยๆสวนหย่อม
ทำสวนดอกไม้หน่อย
ทำที่นั่งกินเนาะ
สวนหย่อมน้อยๆทำที่นั่งกินทำเป็นเป็นเป็นไอเนี่ย
อืม
ขึ้นไป ขึ้นไปแล้วก็นั่งชมเขานั่น
พ่อเห็นของเขาทำอยู่นั่น
ฮะเอาอะไรมาให้นั่นน่ะเอ้ย มีซอง ดีนะว่าเป็นซองสีชมพู ดีนะไม่มีซองขาวไล่ออก เออ
อันนี้
ฮะ
อันนี้ผู้ใหญ่ใจดี
เดี๋ยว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 
อ่า
อืมเดี๋ยวก่อน แล้วก็ไม่บอก อ่ะ
อันนี้ผู้ใหญ่ใจดี อันนี้พี่พี่เล็กน้อย
พี่เล็กน้อย
ฝากมาให้ที่แบบว่า
อืม
อ่า ให้รางวัลแม่ผู้ใหญ่กับพ่อผู้ใหญ่เพราะว่า
อืม
เพื่อนให้เราแบบไปแสดง MV ที่นั่นอ่ะนะ
ใช่
ก็เลย
อืม
มอบ
อืม
สิ่งนี้ให้แล้วให้แม่ผู้ใหญ่แกะดีกว่าได้ครับ
โอ
เออ
้
พี่เล็กน้อยนะคะ
ขอบคุณนะคะ คุณเล็กน้อยค่ะ
ใช่เป็น FC นะคะ ของแก๊งสามสลึงเนาะ
นี่
นะคะ ที่ให้เราได้สถานที่นะคะ
โอ้โห
อืม
อืมอืม
นี่นะคะพ่ออ่ะ
อ้าวนะ
อ่า
นี่
ร้อง
ครับ
นะคะ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณเล็กน้อยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะยินดีนะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าบาร์บี้อยากจะถ่าย MV หรือว่าอะไรก็ยินดีต้อนรับหมดทุกคนเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณเล็กน้อยมากค่ะ ขอให้คุณเล็กน้อยนะคะจงสุขภาพแข็งแรงขอให้ฮะ
อ้าว แม่ ให้พ่อสิ เพราะว่า เออ เพราะว่าปีใหม่แล้วต้องให้พ่อมั่ง
เอาเอาเอา
เออ
ยังไม่ทันได้ให้
ก็วนกันเหมือนเดิมเหรอ
เออ
โอ๊ยมาได้
กระทรวงอะ กำลังอวยพรอ่ะคุณพ่อ
เออเอาไปพร
อืมอ่าอ่า
อวยพร
ก่อน
พรก่อน
อ่าอ่า
ก็ขอให้คุณเล็กน้อยนะคะ จงสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ
คร
ขอัให้ครอบครัวนะคะ
บ
จงมีแต่ความสุขตลอดปีตลอดไปเลยค่ะ สาธุ สาธุสาธุนะ
สาธุ
สาธุครับ
คะ
ค่ะพ่อ
ป้า
อวยพรหน่อยพ่อ
รอบหน้าไปกับหนูไหม
หึ
ไปไหนจ๊ะ
โอ้
ไปไหนก็ไปอย่างเงี้ย
ปีปีหน้าเหรอ
ไปไหนก็ไป
พี่หน้า
โอ
พี่หน้า
้
ไปไหนก็ไปไปอย่างเงี้ย
อืม
ไปเรื่อยๆโอ้
งานพ่อเยอะ
โอ้
ขนาดอยู่แถวๆบ้าน
แม่รู้ไหมมีมี FC จากเชียงใหม่
อ่าโอเคทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ